สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระ นะครับ ผงนะครับพิมพ์ใบโพธิ์รัศมีนะครับใบโพธิ์รัศมีนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม เป็นเนื้อผง นะครับ ผงว่านใบลานนะครับผม ผงว่านใบลาน ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ดู่ นะครับหายากมากแล้วนะครับผม หายากมากแล้ว <coughs> นะครับรุ่นนี้ รายการนี้ทันนะครับทันหลวงปู่ดู่เสก นะครับหลวงปู่ดู่ท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับผม นะครับเป็นอาจารย์ของหลวงตามาวัดทับเมืองนะ นะครับตอนนี้ใครๆก็รู้จักดีเพราะหลวงตามาจะกล่าวถึงท่านเสมอๆพ่อแม่ครูและอาจารย์หลายท่านก็ยืนยันนะครับว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ บารมีเต็มนะครับ นะครับเตรียมจะมาเป็นพระเจ้า ในภัทรกัปนี้ครั้งต่อไปนะครับผม นะครับ หายากแล้ว <coughs> นะครับตอนนี้หายากแล้วนะครับวัตถุมงคลของท่าน เพราะว่าใช้แล้วก็เกิด ประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับผู้คนก็เลยเสาะหากัน นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ นะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ